ไขพูฉลุนะคะ นางสวยงามไม่เต็มที่ค่ะ ก็คือจริงๆใบเขาจะสวยงามมากนะคะ แต่วันนี้เห็นเขาแกนๆเราก็เลยจะมาแก้ไข แบบที่ป้านะคะ ป้าทำแบบนี้เอาใบออกหมดเลยค่ะ ป้าก็จะเอาโคนไว้แล้วป้าก็จะเอาออกหมดนี้เลยนะคะ เอาออกหมดนี้เลย เพื่อที่จะให้เขาแตกออกใหม่ ป้าเอาออกหมดเลยแบบนี้ ตรงนี้ป้าก็จะไปทำขยายพันธุ์ต่อค่ะ ป้าก็จะเอาออกแบบนี้เลย ตัดออกไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดาย นี่ป้าจะขยายพันธุ์แบบนี้ก็ได้สัก3ท่อนนะคะ นี่ป้าก็จะขยายแบบนี้ นี่ ป้าก็ทำ นี่ก็ได้ นี่ขยายพันธุ์แบบนี้ค่ะ นี่ เขาจะมีรากอากาศนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมนี่ประมาณนี้รากอากาศเนาะ ป้าจะขยายแบบนี้เลยนี่ ทำง่ายๆแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าเขาไม่สวยนะ เราต้องกล้าตัดสินใจที่เราจะ ดูแลเขาต่อไป แต่ดูแลแบบไหนนี่แหละ คือการดูแลของป้าแบบง่ายๆเลย ป้าเตรียมที่ป้าวาง3ท่อนนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ จริงๆมี3กระถางก็ได้นะ แต่ป้าอยากให้เขาเป็นทรงที่แบบ ทรงฟอร์มที่สวยเลย ถ้าเขาแตกออกมา1 2 3ก็จะเท่ากับ3ต้นเนาะ ถ้าเขาแขนงหนึ่งเขางอกมา2ต้นคือกำไรของเราแล้วค่ะ แต่ส่วนนี้ป้าก็จะเอาดินออกบ้างเนาะ เอาดินออกบ้างเพื่อที่จะเอาดินใหม่หรืออาหารใหม่ใส่ให้เขา อาจจะแน่นหรือว่าเป็นอย่างไรเราไม่รู้เนาะ มาดูก่อนนี่ เอาออกบ้าง แล้วเราก็นี่เลย เปลือกไข่คั่ว เปลือกไข่คั่วป้าจะเอามาใส่เพื่อที่ ในเปลือกไข่เขาจะมีสารกำมะถัน ทำให้มดหรือแมลงไม่ชอบนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือแคลเซียมทำให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงนะคะ เสร็จแล้วป้าก็จะเอาดินใส่เลย นี่ใส่แบบนี้ ง่ายมากนะคะ ลองไปทำ ดูได้นะคะ ทำแบบนี้ป้าทำเคยทำมาแล้วป้าได้ผลจริงค่ะ แล้วเขาก็จะแตก อันนี้ต้นแม่ก็จะแตกออกมาเป็นทรงพุ่มใหม่เป็นใบใหม่นะคะ เสร็จแล้วป้าก็ ได้แล้ว อันนี้คือต้นที่เราแก้ไขออกมาแล้วนะคะ ส่วนนี่คือน้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวที่ป้าเตรียมมาเพื่อที่จะ มาเลี้ยงเขาในน้ำซาวข้าวเขาจะมีจุลินทรีย์ทำให้ต้นไม้งอกงามนะคะ มีอาหารของเขาโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อ อย่างอื่นเลย มีของในบ้านเราเราก็ใช้ของในบ้านเรานี่แหละค่ะ เปลือกไข่เหลือๆ ใบไม้เหลือๆเราก็มาทำปุ๋ยหมักแบบนี้ แล้วเราก็จะได้ดินมาแบบนี้ แล้วเปลือกไข่เหลือๆเราก็มาคั่วแล้วก็เอามาทำประโยชน์ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ศึกษาได้จาก ออนไลน์ทั่วไปนะคะ ก็ไปทดลองทำดูนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะที่รับชมป้าลองจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ